นั่งทำอะไรกันคะน้อง
เล่นอะไรคะ
น้อง
น้องปอยเหรอยี่หว่า
ยี่หวา สวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะ น้องพลอยสวัสดีค่ะยังคะ โอ้โห ครูศรีทำอะไรกันนะ
เต้น
ดู โอ้โห แต่ละคน เน็ตไอดอลนะเนี่ย ใช่ไหม โอ้โห ดูดิส่องใกล้ๆดิส่องใกล้ๆดิคนนี้ก็ทำอะไร คนนี้ทำอะไร โอ้โหกำลังเลือกโอ้โห กำลังเลือก เนี่ย อู้ตั้งใจ มีแต่คนตั้งใจ โอ้โหเนี่ยคนนี้ดูอะไร ไหนคนนี้ทำอะไร โอ้โห กำลังเลือกทอกัน เอาปรึกษากันบ้างนะ นั่นเนี่ยอันเนี่ยคุยกัน อะไร คุยอะไรกัน อ่ะขอป้าตุ๊กตาถามหน่อย
เรื่องตา
เรื่องอะไรคะ
เรื่องตา
ตาอะไรคะ
นึกว่าเป็นสีอะไร
ดูถอดรองเท้าก็ไม่เรียบร้อยกันเลย อะไรนะคะ เออหุบขาหน่อยนะคะ ขานะคะหุบค่ะหุบ หนีบหัวเข่าอะค่ะหนีบหัวเข่าหนีบหัวเข่าแบบนี้ค่ะหนีบหัวเข่าอย่างเงี้ย ไอ้ยาน้องพลอย เด็กเขาก็มีความสุขเขาแหละ เนี่ย ไหนพลอย ไหนพลอยเล่นเกมไหนหงายหน้าดิ
อันนี้
หงายหน้าโทรศัพท์หน่อยดิ
อะไรอ่ะ
โอ้โห
เกมแต่งตัว
เกมแต่งตัว
เกมแต่ง
คนนี้เล่นเกมแต่งตัว น้องพลอย เล่นเกมแต่งตัวเหรอ เฮ้ย แล้วน้องยี่หวา ยี่หวาโอ้ยหัวชนกัน โอ้ยหัวชน
อันไหน
ไหน
เหรอ อันนี้
ไหน โอ้โห โอ้โห จิ้มใหญ่ เออจิ้มใหญ่ อ่ะ ตั้งใจจัง เงยหน้าหน่อย ตาย ยายเขินด้วย
ไม่
ทำงานเจ๊ทำเสร็จแล้ว เออ
แล้วบ้านไหนดี
เอออันไหนดีอ่ะ
หูยน้ำจิ้มเหรอเนี่ย
เออรสแซ่บมากเลย
แก๊ง
น้ำจิ้ม
เล่น Roblox เป็นเปล่า Roblox
รสแซ่บมาก
อุ้ย
เล่น Roblox เป็นไหมลูก
TikTok
เล่น Roblox เป็นไหม
อันนี้
Roblox เป็นคน
พี่น้องเอากุ้งมาลงได้แล้ว
add ชื่อเลย add ชื่อเลย Roblox เล่น Roblox สองคนเลย
ตัวไอ้นี่ไง
นี่มัน
เออ อันนั้นแหละ
กุ้งเมนวม
กุ้งไม่น้วมมาแล้ว ยกมาแล้ว
ที่ไซส์กำลังดีนะไม่แข็ง
อืม
ไม่ได้ซื้อ
คุณลูกค่ะเมื่อวานนะคะสกอตไบรท์อะค่ะ
แทบเลยอ่ะ
มันแผลบเลย
ไหมคะ
ใช่แหละเพิ่งทำมันแข็งปุ๊กเลย
ไม่เอาน้ำร้อนเอาน้ำร้อนเป็นราดมันถึงจะออกมันจับได้เลย
โอ้ยไอ้นั่นนะทอดตั้งแต่วันนั้น
ทอด
เราไม่มีกรรไกรใช่ไหม ไม่จะได้ตัดตรงนี้ออกก่อนไง
เอากรรไกรเจมาดิ ของเจน่ะล้างมาไว้ใหม่ๆอ่ะ
จะน่ากินกว่ากัน
ใช่ โอ้
คุณยังไม่รู้เลยว่าผู้รับเหมาน่ะราคาเท่าไหร่เข้าใจได้ไอ้มันคุยต้องให้พี่ศรีมาคุย
นี่ตู้น้ำ อันนี้ตู้น้ำนี่ไมโครเวฟ อันนี้ที่อบจาน นี่ตู้อบจานค่ะ ตู้อบจาน ตู้อบจาน
ตัดเลยใช่ไหมตัดอะไรตัดขาออกเหรอคะนี่น้ำกุ้งแช่น้ำเปล่า
ใช่กุ้งแช่น้ำปลา
แล้วเอาตรงนี้ไว้ด้วยเหรอ
ไหนเดี๋ยวค่อยไปตัดหัวออก
ไม่ใช่คางมันอ่ะ
นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยมาลอกอีกทีนึงเพราะว่าวันไอ้นี่อันนี้ลอกแค่ไอ้หลังกุ้งลอกแล้ว เหลือตรงหน้าเนี้ย เดี๋ยวก็ ลอกแล้วเนี่ย
ถูกไหมคะ
เนี่ยหลังลอกแล้ว เนี่ยต้องเอาตรงนี้ออก เนี่ย เดี๋ยวต้องมาถอดตรงนี้ออกเนี่ย โอเคไหมคะ
เอาไม้ค่ะ อันนี้น้ำจิ้มนะคะ ร้อยบอก
มันเป็นกุ้งนิ่มอ่ะ
มันจะเน่าอยู่
โอ้ พี่ก็ว่าอยู่
ของเรา โลเท่าไหร่ โลละ300นี่นะ ไม่อันนี้ถ้าอยู่นู่นก็โลละ200
ไม่ อันนี้โล300
เออไม่หนักโล300
300เอ้ย นัด
มาไปทางมาไปข้างล่าง
ไปข้างล่างได้เหรอ
300
อันนี้โล300นะ
มันจะสดอย่างนี้ อันนี้มันนิ่มๆ
อันนี้มันเป็นปูนิ่ม อุ้ยสวย
ปูนิ่ม ไม่ใช่ปูค่ะนี่กุ้งค่ะคุณพูด
ต้องทำอย่างนี้นะคะ มันถึงจะน่าทานค่ะ
อ๋อนี่มันกุ้งนิ่มโอ๊ยอะไรของฉันเนี่ยสับสนแต่เช้าเลย เออ
ไม่ใช่กุ้ง
สับสนแต่เช้าเลย เอาละสองคนนี้ยังไงเนี่ยตกลงกันได้ยังคะสองคนเนี้ย
เราเล่นเกมค่ะ ได้ยังคะได้แล้วค่ะ
หืม
ได้แล้วค่ะ
ตกลงกันได้ยัง เห็นคุยกันมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไม่
คนนี้สวยไหมคะคนนี้สวยไหมคะ
เก้าสิบ 12 สี่ห้าสิบหก
ท่านผู้ชมคนนี้สวยไหมคะ
สิบเจ็ดสิบแปด
แล้วคนนี้คะน่ารักไหมคะ
เอารอค่ะว่า
อุ้ยเด็กไทยเป็นอย่างนี้แหละค่ะ อันนี้เด็กเทพอันนี้เด็กอีสาน นี่เด็กอีสานนะเนี่ย
เงยหน้าดิลูกเงยหน้าดิ
เพราะ แม่เป็นลาวไม่ใช่ไหมคะ แม่เป็นลาวไหม
ว้า ว
หยาบคายป้าตุ๊กตาต้องบอกว่าแม่เป็นคนอีสาน
แม่เป็นคนอีสานค่ะ
ไม่ใช่คนลาวค่ะ
เปลี่ยนสีได้นะ
โอ้โหขอโทษทีไม่ใช่คนลาวค่ะเพราะอีฉันก็เป็นคนลาว
จ้าครึ่ง แม่เขาเป็นลูกครึ่งค่ะไทยกับอีสานค่ะ
อ๋อลูกครึ่งเหรอคะ ครึ่งอะไรกับครึ่งอะไรคะ
ครึ่งลาวกับครึ่งอีสานครึ่งไทยกับครึ่งอีสาน
ครึ่ งไทยอ๋อพ่อเป็นคนไทยแม่เป็นคนอีสานดูดิน่ารักไหมเนี่ย
ดูนะคะ
โอ้โหโตขึ้นคงสวยนะเนี่ยยี่หวา
ถ่ายก่อนสิ
ยี่หวา ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เอ๊ะเมื่อไหร่จะไปห่อของขวัญซื้อมาให้แล้วไม่ห่อใช่ไหม
ยิ้มสวยๆ นี่
ใช่เขาไม่ห่อเปิดไฟได้เสียบปลั๊ก
ฮะ
น้องพลอยอย่าเก๊ก
ก่อน
เอ้ย มันแต่คนน่ารักไอ้นี่หน้าเหมือนเวียดนามเลยคนเนี้ยดูเด้อ เนี่ย สาวงาม
แบบนี้ เออกุ้งนิ่ม
เล่นตามสบายนะบ๊ายบาย
เฮ้ย
อร่อยฉันเคยไปซื้ออยู่
เล่นตามสบายนะบ๊ายบาย
จานละ100ได้6-7
อร่อยปะ
ตัว
อร่อยปะแซ่บปะ
บ่แซ่บกุ้งเนื้อนิ่ม
เนี่ยตรงนั้นมันแข็ง
มันแกะยาก
อะไรอะ
เอาไปห่อของขวัญโมแต่มัดว่นเวอร์อยู่นี่เด้อ
80ค่ะ ไปห่อ
หนู ไม่ห่อได้ไหมอ่ะเอาแบบด้นๆเลย
อย่าไปห่อ
ต้องห่อเหรอมันค่อยเล้าใจเหรอ เอาต่อค่ะ
<laughs> เราไปไหนเริ่มไง